ก็กราบสวัสดีผู้เล่นชาว Arena Breakout ทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมช่อง Mix Survey นะครับสำหรับใครที่ต้องการเติม Arena Breakout ผมขอแนะนำร้าน Gas Top Up ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงเลข UID และชื่อตัวละคร การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า 200,000 คน เปิดบริการมามากกว่า 4 ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมาย สนใจ add ไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ @gastopup อย่าลืม add ด้วยนะ ถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยไร้ refund คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับคุณดู บุยบุยก็กราบสวัสดีผู้เล่นชาว Arena Breakout ทุกคนด้วยนะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Mix Survey สุดหล่อนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันใน map คลังแสงนะครับผมทุกคนใน map คลังแสง 30,000นะครับและตอนนี้เนี่ยซีซั่น7เนี่ยก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็เป็นการที่ผมเล่น MP5 นะครับแล้วก็ไปนั่งดักไอห้องมืดด้านล่างนั่นเองนะครับทุกคนและนั่งดักอยู่ตั้งนานตั้งแต่ต้นเกมจนเกือบจะจบเกมครับทุกคนแต่แผนแตกเพราะคนคนเดียวครับมันจะเป็นใครไม่ได้นอกจากบอทที่เรารักนั่นเองนะครับแล้วมันก็รักเราจริงๆแต่บอทพวกนี้มันก็แปลกนะครับทุกคนเวลาใครนั่งดักเนี่ยมันไม่ยิงนะครับแต่เวลาเราดักครับมันชอบเดินมายิงเราจริงๆเลยไม่รู้เป็นอะไรเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูคร่าวๆก่อนละกันนะครับทุกคนดูนะตอนนี้เนี่ยมันไม่เห็นผมนะมันยังไม่เห็นผมนะครับมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว แล้วมันไม่ยิงนะครับมันเดินไปและพอนี้เนี่ยมันก็มายิงผมแล้วมันยิงไม่หยุดทีนี้ผมก็ต้องยิงมันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปรับชมกันดีกว่าครับทุกคนแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับเรามาดู skin ที่เข้ามาใหม่กันดีกว่านะครับเป็น skin เอกาที่นั่นเองนะครับน้องเอกาที่สุดสวยของเรานะครับผมที่ หลายๆคนชอบนะครับ น้องก็น่ารักไงแล้วก็มีเสื้อเกราะนะครับผมเป็นเสื้อเกราะนะ แล้วก็เป็นสายโยงบ่านะครับ926นั่นเองนะครับผมไออันเล็กๆสีเทาครับทุกคน อันนี้ชุดเอกาที่นะครับแล้วก็มีดนะครับมีด แม่มดข้างแหลมนั่นเองนะครับ มีดอะไรนะเขาเรียกคาบิดคาบัตอะไรนั่นแหละผมก็ไม่รู้จักนะทุกคน นี่ควงก็โคตรเท่นะครับเท่นะคนดู แล้วก็ อันต่อไปเนี่ยก็เป็นพวก skin ปืนนะครับ เดี๋ยวให้ดู skin ปืน ไหนว่า skin ปืนอันนี้เป็น อาร์มติดข้างแขนนะเขาเรียกการ์ตูนอะไรเขาเรียกผมเรียกไม่ถูกไม่เก่งอังกฤษ นี่ skin ปืนไอ้ที่เป็นลายการ์ตูนนะทุกคน นี่เป็น M4 นะครับ มีกระดุงกระดิ้งด้วยทุกคน ผมไม่เก่งอังกฤษคนดูอ่านไม่ออก <laughs> ผมอ่านไม่ออกคนดู อะไรเกมโฟนี่เกมโฟน่าเกมโฟเลนอะไรไม่รู้นั่นแหละนี่ก็ AN94 นะครับ มันดูท่าดูปืนก็น่ารักนะนี่ตุ๊กตากระดุงกระดิ้งด้วยน่ารักจริง ปืนของเขาเนี่ยก็มี M4 แล้วก็ AN94 นะครับอันนี้ F2000 ของเอกาที่นั่นเองนะครับทุกคน นี่สีเขียว F2000 แล้วก็ AR นะครับ AR57 นี่ AR57 ก็อันต่อไปเดี๋ยวหาก่อนนะครับผม อันต่อไปก็เป็นปืนลูกรักผมนั่นเองนะครับ MP5 ลูกรักของผมเลยนะเนี่ยปืนเนี้ยเนี่ย MP5 มีสายสะพายนะแล้วก็รัดอะไรนะรัดยาง <laughs> แล้วก็ MPX นะครับผมMPX แม่มดนะ MPX กับ MP5 ผมว่า ดีไซน์มันสวยดีนะมันมีแบบสายสะพายแล้วก็มัดไว้อะ แล้วก็อันต่อไปก็เป็น AX นะครับ AX AX เจาะ6นัดเดียวนอนแน่นอนครับทุกคน อันนี้ก็ AX นะครับผม อันต่อไปหาก่อน แล้วก็ RPK ครับผมRPK นะครับทุกคนนี่ RPK ผมไม่รู้นะชื่อการ์ตูนนี้ก็ชื่ออะไรอ่ะผมขี้เกียจหา Google อ่านไม่ออกด้วยตกอังกฤษครับทุกคนแล้วก็ M16 นะครับ M16 M16 เริ่มต้นซีซั่น7เนี่ย skin ก็เยอะนะทุกคน skin เข้าเยอะมากเลยนะครับ skin เข้าเยอะมากเลยครับผมก็เนี่ยเป็นชิ้นส่วนนะครับอันนี้ก็เป็นพวกชิ้นส่วนปืน magazine อะไรพวกนั้นนะครับประกับอะไรก็แล้วแต่นะครับผม ก็มีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ skin ที่เข้ามาในตอนนี้มีชุดเอกาตี้แล้วก็ มีดแล้วก็ปืนการ์ตูนนั่นแหละ ปืนการ์ตูนนั่นแหละก็ประมาณนี้นะครับ skin ที่เข้ามานะครับสำหรับใครที่อยากจะจัดก็ต้อง Gastopup เลยนะครับทุกคนก็ ไปจัดกันได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะ โอเคครับเกมนี้ก็อยู่กันในเกมแรกนะครับอยู่ข้างแสง 30,000 นั่นเองนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเราเกิดตรงนี้เราฉีดยาวิ่งแล้วก็ไป1นาทีกันเลยนะครับตอนนี้เนี่ย1นาที40เนี่ยฝั่งประตูแตกก็ได้สับสวิตแล้วนะครับและเกมนี้เนี่ยผมได้กดสุ่มตี้มาแล้วครับแต่ว่าไม่เจอใครมาคนเดียวเสี่ยวขึ้นเยอะครับทุกคนตรงด้านล่างนี้ทุกคนกระโดดวิ่งลงมาเนี่ยก็ระวังขาหายนะครับทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยเคยทำดักมาเยอะแล้วเหมือนกันนะเนี่ยต้องเช็คนะครับมุมขวาเนี่ยเห็นไหมผมต้องเช็คนะไม่ได้นะครับอันตรายสุดๆเลยเดี๋ยวผมเปิดประตูแดงแล้วก็ปาแก๊สดักทางขึ้นนะครับ เหตุผลที่ปาแดส ปาแก๊สดักทางขึ้นเนี่ยเพื่อที่ไม่ให้ไอเหลืองเนี่ยวิ่งเข้ามานะครับแต่ว่าซีซั่น7เนี่ยมันเริ่มพัฒนานะครับคือปาแก๊สดักก็ยังเดินทะลุแก๊สมาได้ครับสุดยอด ไม่มีหน้ากากแก๊สแต่ว่าเดินทะลุแก๊สได้คนดูมันเก่งอ่ะมันเก่งนะไอ้เหลืองเนี่ยเดี๋ยวผมจะปาตรงกลางด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยผมได้ปาตรง1นาทีไว้แล้วนะเรามาคนเดียวเราต้องค่อยๆเล่นนะครับทุกคนหาระเบิดหาอะไรก่อนนะครับเพื่อที่ว่าสมมุติว่าอาจเกิดโดนชาร์จโดนอะไรเราก็จะได้ปาดักไว้นะครับโอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมใส่กระสุนก่อนละกันนะครับผมตอนนี้เนี่ยเรดาร์ก็ได้มีเสียงปืนนะครับบอทยิงอยู่นะตอนนี้นะแปลว่าไม่แน่เขาอาจจะวิ่งมาตรงกลางหรือไม่ก็ไปฝั่งแตกนะแต่ภาวนาให้ไปฝั่งแตกเถอะนะไม่ต้องมายุ่งกับผมหรอกผมมาคนเดียวนะครับสงสารผมด้วยนะครับพี่ตอนนี้เนี่ยบอสเหล็กเหลืองก็กำลังเดินมาที่เราแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าเราเนี่ยปาแก๊สดักไว้แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องรอดูนะครับ <laughs> ว่าเขาจะเดินขึ้นมาได้หรือเปล่าโอเคตอนนี้ประตูปลดล็อกนะครับผมต้องปาสโมกแล้วก็วิ่งก่อนนะไปเราถือมีดแล้วก็วิ่งเข้าไปเลยทุกคน เปิดประตูก่อนเปิดประตูก่อน เปิดประตูแล้วก็ปิดประตูด้วยนะทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวจะมีคนเนียนเข้ามานะครับเดี๋ยวคนเนียนเข้ามาเดี๋ยวเรียบร้อยอู้นี่บอทกระเป๋าใหญ่นี่หว่า เดี๋ยวเราลงไปเปิดคาดฟ้าเลยนะฝั่งแตกเข้าแล้วนะครับตอนนี้ บอทมันยิงอยู่ เดี๋ยวลุ้น safe ก่อนลุ้น safe ก่อนทุกคนเรามาเคลียร์บอทตรงนี้ก่อนแล้วกัน เคลียร์บอทตรงประตู โอเค ผมว่า ดักเขาก่อนดีปะหรือว่ารีตัวเองแล้วก็ไปเปิด safe ก่อนดีกว่านะ ผมว่าผมเปิด safe ก่อนดีกว่าทุกคนเปิด safe ก่อน เอา safe ฟรีก่อนแล้วกันเผื่อดวงอยู่ที่ safe ฟรีครับทุกคนมาสี่ช่อง สี่ช่อง ม่วงกันดู ไอ้จ้า ไปการฟ้าดีกว่าไปการฟ้าดีกว่าเดี๋ยวเราไปการฟ้าเลยเดี๋ยวใส่กระสุนรอก่อนคุณดูตอนนี้เขาวิ่งกันพลาดเลยครับข้างบนเนี่ยแต่ตอนนี้ผมเพิ่มเลือดรอไว้ก่อนดีกว่าครับคุณดูฉีดยาเขียวรอก่อนแล้วกันนะผมว่าปืน MP5K เนี่ยเป็นปืนที่สุดยอดเลยนะครับคุณดูมันลั่นไวนะลั่นไวกว่า MP5 ธรรมดานะ MP5K เนี่ยผมไม่ยกเป็นอันดับหนึ่งเลยนะเป็นปืนที่ผมชอบและติดใจแล้วครับคุณดู เพราะว่ามันเร็วนะครับคุณดูมันเร็วมากเลยขาหายแป๊บเดียวหายแป๊บเดียวหายอ่ะคุณดูลองดูไอ้คลิปแมปมืดที่ผมเล่นอ่ะคือผมดักรอเขาอยู่สักพักหนึ่งนะครับคุณดูเขาไม่ลงกันมาสักทีครับเขายังอยู่ข้างบนหรือว่าเขารู้ว่าผมอยู่ด้านล่างมั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เสียเวลาคุณดูเราปลอมเดินเป็นบอทแล้วก็ไปเปิดการ์ดฟ้าดีกว่านะ ผมว่าดีกว่าอีกเผื่อได้ของแดงนะครับเดี๋ยวไม่ได้เปิดอีกนะ เราเดินเป็นบอทก่อนทำเดินเป็นบอทเดินเป็นบอท เอาคีย์การ์ดอยู่ฝั่งนู้นนี่หว่าเดินเป็นบอทก่อนตอนนี้เขาอยู่ข้างบนกันเต็มเลยแปลว่าเขาน่าจะรู้ว่าผมเนี่ยอยู่ด้านล่าง แต่เปิดคีย์การ์ดก่อนเปิดการ์ดฟ้ารอไว้ก่อน ขอของแดงสักชิ้นนะครับได้ไหมครับ การ์ดฟ้าอันละ300,000 กว่านะครับขอของแดงสักชิ้นได้ไหมครับ นะครับเอ้ย มาหลายๆช่องแบบนี้แน่นอนเลยแน่นอนเลย หวานเจี๊ยบก็ดู ได้ของแดงแล้วไม่ต้องกลัวตายแล้วตอนนี้ตายก็ไม่เป็นไรแล้วครับคุ้มแล้วครับเดี๋ยวผมว่าผมฟาร์มด้านล่างนะเดินเป็นบอทฟาร์มด้านล่างแล้วก็ไปดักตรงจุดที่ผมอยากจะดักก็คือมุมมืดๆตรงจุดออกนั่นเองนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ฟาร์มเสร็จแล้วนะครับด้านล่างเนี่ยแต่ข้างบนเนี่ยมันไม่ลงมาเลยข้างล่างแต่ปัญหาที่ลงมาคือคนที่รักเราก็คือน้องบอทนั่นเองนะดูดิมันเดินมาอีกแล้ว แผนแตกแน่นอน ดูดิ ดูดิเห็นปะนี่แหละไอตัวที่ทำแผนแตกแผนวางมาอย่างดี ก็ต้องยิงอยู่ดีนะ ถ้าไม่ยิงมันก็ยิงเราแล้วมาสองตัวด้วยไม่ได้มาตัวเดียว โอ้ย คนดูลองคิดดูเลยเวลาใครนั่งดักอ่ะมันไม่ยิงนะแต่ถ้าเราดักอ่ะมันชอบเดินมายิงเหมือนมันมาขัดดวงขัดลาภเราคนดู ดูดิ แล้วมันเดินลงมาจากฝั่งไอ้นั่นนะฝั่ง1 นาทีกันนะ สุดยอดนะบอทเนี่ยผมยอมใจจริงๆนะ ตอนนี้เนี่ยเขารู้แล้วแหละว่าผมมาอยู่ด้านล่าง เฮ้ย ท้อใจจริงๆ ข้างบนมันก็ไม่ลงกันมา ทำอะไรกันอยู่สงสัยมันก็กลัวขาหายเหมือนกันนะครับทุกคนโอเคครับตอนนี้เนี่ยผมก็มาอยู่ตรงมุมนี้นะเพราะว่าเขาฟาร์มกันอยู่ชั้น2แล้ว2นั่นเองนะครับทุกคน วิ่งกันชิวเลยครับฟาร์มกันชิวๆเลยไม่สนอะไรเลยไม่คิดที่จะลงเปิด safe ล่างด้วยคนดูนี่ถ้าเป็นผมนะผมวิ่งมาเปิดแล้ว <laughs> ผมวิ่งมาเปิดแล้ว ตรงกลางสับออกนะครับทุกคนตรงอุโมงค์กับ ตรงเมืองนะครับข้างนอกเนี่ยสับออกแล้วตอนนี้ โอเค เดี๋ยวดักไปสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคนตอนนี้ผมขัดใจมากเลยผมก็เลยวิ่งหลอกนะครับวิ่งทำขึ้นไปแล้วก็กดย่องเดินกลับลงมานะเพื่อที่จะให้เขาใจร้อนเหมือนกันเพื่อที่วิ่งลงมาเคลียร์ผมนะแต่มันไม่มาครับมันก็ใจเย็นเหมือนเราเหมือนกันตอนนี้โอ้โหยอมใจจริงๆตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ย่องมานั่งตรงจุดนี้นะผมคิดว่าถ้าดักจุดนี้เนี่ยเขาวิ่งเข้าประตูนี้ผมก็จะได้ลูดเขาง่ายๆนะแต่ผมว่าไม่เอาดีกว่านะครับคนดูผมไปนั่งดักตรงนี้มุมมืดด้านหน้านี้ดีกว่าครับผมว่าน่าจะดีกว่าที่สุดละเพราะว่าถ้าเขาสับออกเขามาอยู่ด้านล่างเนี่ยก็อาจจะวิ่งแบบปาระเบิดได้หรือว่าไปยิงเขาได้นะครับทุกคน โอเคตอนนี้เราก็นั่งแบบชิวๆไปเลยตอนนี้เวลาก็15นาที14วิแล้วนะครับตอนนี้บนหัวผมก็มีเสียงย่องอีกหนึ่งเสียงนะครับทุกคนผมว่าต่างคนต่างดักครับตอนนี้
A few moments later.
ตอนนี้เวลาผ่านไปก็ไม่นานมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะครับทุกคน ตอนนี้มีการปาระเบิดเกิดขึ้นครับผมก็คิดว่าเขาน่าจะรู้ว่าผมอยู่ด้านล่างครับ ตอนนี้เนี่ยก็ปาระเบิดยัดกันอยู่นะ ตอนแรกผมคิดว่าเขารู้แล้วแหละว่าผมอยู่ด้านล่างสงสัยเสียงผมหลุดผมก็ตกใจเหมือนกันนะตอนนี้เนี่ย แต่ความเป็นจริงเนี่ยไม่ใช่ครับมีอีกตี้ครับเข้ามาหนูเจอหนูครับตอนนี้ เอาแล้วครับตอนนี้ก็เป็น T13 แล้วนะครับตอนนี้เขาเล่นกันอยู่ในห้องการ์ดแดงนะครับทุกคน ตอนนี้ที่รู้ๆก็คือเป็น P90 กับ MP5 นะครับทุกคนหนูเจอหนูครับชัดเจนครับตอนนี้
2,000 years later.
ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนเขาจะวิ่งปิดกันแล้วนะครับ ตอนนี้เหมือนเขาจะวิ่งไปเอากันแล้วนะเหมือนเขาจะเล่นกันแล้วตอนนี้ ตอนนี้ด้านนอกยังมีเสียงปืนแปลว่ายังมีอีกครับ เหมือนจะเข้ามาด้านในด้วยครับ ด้านนอกเนี่ยบอทยิงอยู่เมื่อกี้เนี่ย โอเค ตอนนี้เขากดออกแล้วนะครับ ทุกคนและปัญหาอีกหนึ่งเรื่องยาแก้ปวดหมดแล้วครับ นั่งกินจนเพลินเกินหมดเลยครับตอนนี้ หันเรารอด้านล่างนี้แล้วคนดูและพอสับสวิตเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้นะครับบอทมันจะเกิดอยู่ดีใช่ไหม บอทด้านล่างจะเกิดนะเวลาเราสับออกด้านล่างเนี่ยตอนนี้เนี่ย ก็อย่าให้มันทำแผนเราแตกแล้วกันนะแต่ผมว่าน่าจะแตกแน่นอนครับทุกคน โอ้ตอนนี้เขาเล่นกันแล้วทุกคนพอกันแล้วตายไปหนึ่งนะครับตอนแรกผมเข้าใจว่าเขาตี้เดียวกันนะแต่สุดท้ายเนี่ยเป็นคนละตี้กันครับ เป็นคนละตี้กันตอนนี้อะไรเกิดหน้าผมว่าตอนนี้เนี่ย หัวบอดแน่นอนเลยเกิดหน้ากูอย่างนี้เนี่ย โอ้อย่าเดินมาเด้ออย่าเดินมาเด้อ แต่มันก็เดินอยู่ดีนะเหมือนที่ผมใส่ไฮไลท์มาตอนต้นคลิปให้ทุกคนดูมาแล้วโอเคอย่าเห็นนะ มันเห็นอยู่แล้ว จะเอ๋ทำอะไรครับวัยรุ่นอ๋อนั่งดักครับ เป็นหนูก็โอเคโอเคไม่เห็นก็ได้ เรียบร้อยไอ้เหี้ย โอ้ต้องยิงเขามาด้านล่างกูต้องเล่นละ โอ้น็อกไปหนึ่ง เหี้ยเอ้ยแม่ง เสียเวลาชิบหายเลยคุณดูโอ้ บอทตัวเดียวทำแผนกูแตกไอ้ซาดดักตั้งนานมาพลาด เฉยเลยโอ้โหยาแก้ปวดก็ไม่มีคนดู ดูดิเขายังไม่รู้เลยว่าผมอยู่ตรงนั้นน่ะแต่บอทมันยิงอ่ะไอตัวนั้นที่อยู่จุดออกก็ไม่รู้แต่ผมอ่ะวิ่งไปยิงเพื่อนมันเนี่ยมันก็เลยวิ่งมาด้านหลังพอดี ดูคุณดูดิเขายังไม่รู้เลยเนี่ยเขารู้แล้วว่าเพื่อนเขาโดนยิง กูโดนลูดขาเหมือนกันมันก็ลูดขากูกูก็ลูดขามัน ไอ้เหี้ยเสียดายนะทุกคน พลาดเลยแต่ดีว่าเราไม่ขาดทุนนะครับเพราะว่าได้ของแดงมา1ชิ้นก็คือได้สร้อยนะครับทุกคน โอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จบลงไปแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับผมเป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับทุกคนต้องการคอนเทนต์อะไรเนี่ยก็สามารถบอกได้นะแต่ขออย่างเดียวอย่าเป็นปืนพกอะไรสไนอะไรพวกนี้นะคนดูเล่นไม่ได้นะเฉพาะปืนยาวก็เหนื่อยจะตายแล้วครับทุกคนโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย